อีโบนี่ซื้อ39,500
โอ้
ซื้อมาตัวที่แล้วมันออกแข่งพี่ก็เก็บไว้นี่มาทับ
ครับ
CY 095ออกมา
ตัวเมียใช่ไหมครับลูกโอ้
ตัวเมียนะลูกมันอยู่หน้ามัน
โอ้นะครับพี่น้อง
แต่พอเนื้อแม่มันก็รวม50,000ถ้าไปอีสานได้50,000แน่
ครับ แม่โค้งใหญ่พร้อมครับ ขนาดบ่ทันได้เข้าคุ้นนะครับนะ ขายถ้าตามสภาพก็ได้แน่ครับ
ใช่40,000กว่า40,000 47,000 48,000ได้ค่ายงอน
ครับ
ราคาเนื้อนะไม่ต้องเอาแง้กันนะ
ครับ <laughs>
แต่พอแม่ถ้ามันไม่ได้ลูกอ่ะ
นี่นะพี่น้องกำลังสิปล่อยงัวนะครับ
นี่ลูกอี136แม่มันสีขาวๆเพราะมัน SK เบอร์อะไรจำไม่ได้แต่ก่อนพี่มีเพราะ SK ตัว
ครับ ถ้าพี่เจออย่างนี้หรือมีอย่างนี้จะขายสาวท้องหรือ ใกล้ผสมหรือ เดี๋ยวผมจะ ไปให้พ่อ
ที่มีนางๆตัวมันจะเอา30,000นิดๆ
รักผม พ่อหักนะครับพี่น้อง
แต่มันพ้นมันยังไม่ร่วงนะจะเอา30,000มา
อ๋อ เดี๋ยวรอฝนก็น่าจะร่วงแล้วมั้งครับนะ
ผมไม่อยู่ไม่ถึงพ้นลองมาดูนะ
<laughs> นะครับกำลังสิปล่อยนะครับ ออกฝั่งไหนครับพี่ อ๋อฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวย่างนำไปนะครับพี่น้อง
พอฉีดยาแมลงแล้วมันก็จะงบ
นิ่งเลย ครับ
แล้วยาตัวนี้มันดียากนะคือมันไม่มีผลกับงูพอยามันใช้
ครับ ถือว่าจำเป็นไหมพี่ต้องฉีดยาอะไรมาเลย
ต้องจำเป็นดิ
อ๋อ
ก็เหมือนคนเราอ่ะ มันวันตอมยุงกัดก็นอนไม่หลับ
กินอิ่มก็ไม่อ้วนไม่สวยเหมือนเดิม
ไม่อ้วนไม่ได้นอน
นี่นะพี่น้อง
นี่ ตัวนี้งัวฟ้ามาแล้วมั้งเนี่ยประมาณ200อะไรน้อย
<laughs> ต้องดูตอนปล่อยนะพี่น้อง
ไอ้ตัวเล็กๆมันบังนี่ไม่เห็นมันก็มีนี่
<laughs>
ไป มันอือไปเลยเนี่ยตามตู้ไปฮะ
ไปไป นางใกล้ผสมเหรอครับพี่
นี่
ใช่ไหมครับ หรือนาง
ก็มีนางก็มีโบด้วยแหละ
13 14 อ๋อ โอ้ไปแล้วนะพี่น้อง ข้ามไปฝั่งเดียวกันนู่นแหละครับ
ทำฝั่งเดียวกันพี่จะโผล่มันนู้นมีคลอง
อ๋อ แยกกันไปนะพี่น้อง ไปไปไป ไปแล้วนะพี่น้อง ปล่อยออกแล้วคือหลายนะครับ ไปไป
ดูในเขาดูน้อย
<laughs>
เขามองดูโอ้โหเวลาหน้าฝนมันดูไปเรียนตรงไหน แต่หน้านี้มันมีย่างมาเลยดูดี
ครับ ที่กับบ่แฉะบ่หยังนะพี่น้องยังพอมีหม่องเลี้ยง
ไป
ไปเร็วไปเร็ว นี่นะพี่น้อง ลูกสาว จะเก็บเงินมาเอานะพี่น้อง พี่มาดแบ่งให้นะครับเป็นลูกผสมเล่นะพี่น้อง พอประมาณแม่เล่นะครับแม่เป็นชาเบนะพี่น้องชาลูเล่ผสมบะมัน แล้วก็มาคุยกับบะมันอีกทีหนึ่ง คุยกับบะมันแดงนะครับ
ไม่ต้องไปแฟนไม่ไปเลยแฟน อุ้มมันเหรอ มึงพูดใหญ่ใช่ป่ะทองพูดให้รู้ไม่ได้
เอ้ยเอ้ย
ไม่ต้องไปจะค้าก็แล้วกัน
<laughs> กลับมาลิ้นห้อยเลย
เหยียบเสาไหม เช้าเดินน้อง3,300อยู่เดินข้ากระโยก ผมค่ายรู้ให้บุญไป37,000
แสดงว่าดี ลูกดี
ในตัวน้านะก็รู้มัน
ครับ
ซื้อตอนทองมาซื้อ33,000ซื้อราคาโงโคงเขาขายโงโคงเราไปจกซื้อมา
ครับ
เราชอบมันกว้างนี่
ถ้าแม่อย่างนี้สัก15แม่ก็พอแล้วนะครับพี่น้อง
10 แม่
15แม่กะเอาลูกปีละ12ตัว
ต้องทราบได้
ขายเดือนละตัว <laughs> ขายเดือนละตัวพอครับ
อยู่ได้ อยู่ได้ ตัวก็ขั้นต่ำก็25,000ตัวผู้กี่เล่กี่เล่
ครับ เงินเดือน25,000เนี่ยโอ้
แล้วไม่ต้องไปกี่ค้าขายแล้วงัว10 ตัวหลอบรั้วได้กินก็ได้
ครับ
นอนหมดวันก็ได้
ล้อมแล้วก็นอนอย่างเดียวครับสบาย
ทีนี้คนมองว่าการเลี้ยงวัวไม่มีเสาร์อาทิตย์แต่ทีนี้วิวัฒนาการมันต่างไปแล้ว
มัน
มันมีลวดมีอะไรช่วย
ใช่ครับ
แล้วก็
อยู่ที่การจัดการแล้ว
ใช่แล้วก็มีหญ้ามีอะไรแล้วยิ่งถ้าคนที่มีความรู้นั้นก็ไปเรียนผสมเทียมมั่งอะไรมั่ง คือรับจ้างผสมได้
ครับ
ดูแลได้เพราะตอนนี้คนเลี้ยงวัวทำบ้านเล็กๆก็เริ่มเยอะนะ
ครับ เริ่มกลับมาเลี้ยงกันเยอะแล้ว
ใช่ ให้กลับมาเลี้ยงมากแค่ไหนมันเยอะไปไม่ได้หรอกเพราะมัน ก็จะโตใช้เวลา2 ปีกินหมดภายใน1 วัน
ครับ
อะไรมันจะตัวแต่งกันได้ทั้งงัวแม่นำงัวนอกเข้ามานะเฮ้ย
งัวนอกก็นำมาก็ไม่ได้ขายเนื้อหรอก
โอ้โหตัวเป็นล้าน
ยอม
อันนั้นเราเอามาเอาของเขาก็เอามาก็ดีแต่เราเอามาพัฒนาของเราคือเรามีแท้นอยู่แล้วเนี่ยเพียงแต่เราเอาวัตถุดิบเข้ามาใส่
ครับ
เหมือนเหล็กท่อนเขาเครื่องกึ่งเบื้องฮะ
แต่ถ้าจะไป
อยากให้รูปร่างยังไงก็
ซื้อของเขาอย่างเดียวก็ไม่ไหว
ไม่ไหวต้องค่ายหน้านะฮะ
<laughs> ขายนา
ไม่มีที่เลี้ยง
โอ้ไปแล้วพี่น้อง สะอ่อนนะครับ
เนี่ยผมค่ายไปอีกรุ่นหนึ่ง ทีนี้มันจะเลือดดูดี
ครับ
ค่ายพวกแม่โครงมั้ง ตัดตรงนี้ไปเดี๋ยวให้นู้นมาเก็บ
ไปไป
ก็หมอก็ดูคนที่เขาสำเร็จทุกพุ่งทุกพุ่งที่หมอไปนั้นมาไม่มีใครเคยเลี้ยงปีต้องปีนะ ก็เลี้ยงกันมายาวนาน
15 ปีขึ้นนะครับ คนที่มีบ้านมีรถมีที่นี่15 ปีขึ้น แล้วเป็นร้อยทั้งนั้น
งัวถ้ามีที่เลี้ยงหลักร้อยนี่ถือว่าไม่รวยแต่ก็พออยู่ได้
ครับ
คือสามารถสร้างนู่นสร้างนี้ได้ซื้อปีนซื้อที่แต่ต้องไร่ทำไร่อย่างเงี้ย
ครับ มีที่มีรถ
ใช่ แต่ถ้าคนไม่ขี้เกียจไปเลี้ยงงัวเจออะไรเราก็เก็บกลับมากินมั่งอะไรมั่งเงี้ยนะ
ครับ
น้ำพริกผักต้มเราอยู่ได้ ดูสิงัวเลือกขัดทิ้งที่เลี้ยงมาดูลูก
<laughs> ไปไป
เราพัฒนาเราไอ้นี้ก็อย่างที่บอกอะเราถ้าเรามีความเราดูเป็นด้วยมันมีความสุข เราประสบความสำเร็จซื้อพ่องัวมาทับลูกงัวเกิดมาดีเงี้ยประสบความสำเร็จ
ครับ
อย่างคนซื้อพ่องัวมารีดน้ำเชื้อใช้ตัวไหนสร้างลูกก็คุณนะก็ประสบความสำเร็จแหละ
ครับ วัดดวงนะครับ
มันใช่มันไม่ได้ซื้อแล้วสำเร็จทุกตัวนะพ่องัว
วัดดวง ขนาดซื้อมาจากนอกก็ยังต้องเอามาลุ้นเอาเลยครับ
ใช่มันต้องมีการจัดการที่ดีมี อะไรการตลาดที่ดีแล้วถ้ายิ่งลูกงัวไอ้ งัวให้ลูกส่งผลดีด้วยมันก็ ถือว่ายิ้มได้อะ
ครับ
นี่พอฟุ้งแต่แท้แม่นั่งเพื่ออีกต่างหากดูลูก
หนามากตัวนี้ กำเนื้อมาแต่หน่อย
ตูดห้อยเลย
ลูกร้อยถ้าอายุเท่ากันเนี่ย ยังสู้ยากนะครับเนี่ย
แต่ถ้ากินอาหารเหมือนกันไอ้นี้จะไปยังไงไอ้นี่กินยานะ
ใช่ <laughs>
งัวกินยานี่ก็ดูท่าก็ดูยาสั้นๆจิบๆบ้างอะไรมั้ง เนี่ยอยู่ในคอกแล้วน้อยก็ออกมาไม่รู้จะลากจนไหน
เต็มทุ่งนะครับพี่น้อง
นี่เหนือก็60 กิโล
ครับ
เนื้อต่อ
60เฉพาะเนื้อล้วนๆนะครับ
เนื้อล้วนๆ60 กว่าถ้ามันเล่นอะไรก็เอา60 กิโลแน่ๆไป
อ๋อ
แต่ยิ่งกินนมเนี่ยมันหนัก
ครับ ประมาณกี่เดือนครับพี่
งัวนะมัน6-7 เดือนแล้วแหละ
อ๋อ
แต่มันไม่ค่อยสู้มันคว้าอย่างเดียวมันไม่ค่อยสู้
มันเล่มันเล่นะครับ ไปไป ไป
กินยาเราก็พอๆกับที่เขาผสมออกมาเหมือนกัน
<laughs> สมบูรณ์นะพี่น้องผิวหนังผิวพรรณ
แต่ถ้าเราได้ลูกนกที่ว่ารูปร่างดีมา ใส่มันเห็นกับความเปลี่ยนแปลงชูชาติ
ครับ ไอ้
มันเห็นไอ้นี้เลย ลูกนกเขาก็มีข้อดีตรงนี้แหละคือมัน
ไงกรุ๊บนะพี่น้อง
เฮ้ย นี่ปีนี้แยกอย่างนี้ลูกดี มันแก่เลยจะลูกตัวเมียสักตัวไม่ได้ได้แต่ตัวผู้ตัวผู้ปีนี้ทั้งแยกกันแหละ
เจ็บกีบนะ
ดูลูกมันตัวผู้บด
อ๋อนี่
ตัวก้อนล้ำกันอีกนี่มันแก่
ลูกนะพี่น้องตัวนั้นแม่นะครับ เฒ่าว่าเป็น10 ปีแล้วนะครับ
10 กว่า
10 กว่า
ไม่เคยมีตัวเมียเลยตัวผู้นะ
<laughs>
เอาตัวเมียสักตัวคงไม่ได้ ปีนี้มันแก่
ไอ้
เราคิดจะไว้น้อยด้วยเราก็จะปลด
ครับ
ต้องผมมามองไกลๆดูงูมันตัวเล็กนะ
ครับ
แต่มาดูไกลๆตัวใหญ่
สูงใหญ่นะพี่น้องสูงใหญ่ยาวนะครับ
มีไทยๆอยู่ไหมกี่แม่7-8 แม่ที่ไทยๆเท่านั้น งูนมดีไม่ดีมันแตกต่าง
<laughs>
แต่อย่างว่าอันนี้เพิ่งออกอันนี้มันออกได้ อันนี้เป็นเดือนนึง
ครับ
เขาชราแล้วนะคุณเนอะไป
เร็วเร็ว <coughs> ฝั่งนู้นมีถนนรอบไหมพี่
พี่นนท์ครับ
อ๋อ
ก็เนี่ยเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวหมอพี่ถ้าอยากไปห้าพี่
อ๋อขี่ไป
ไปถึงสามแยกเลี้ยวซ้าย
ครับ
ไปถึงกันคลองเลี้ยวซ้ายจริงพี่ไปเลี้ยงตรงนี้
สามแยกสะพาน เออไม่ถึงสามแยกหน้านี่
เนี่ยหมอโอเคเขาไปนะไปเจอสามแยกก็เลี้ยวซ้ายไม่ต้องไปที่คอกงัวไอ้ท่าน่ะเลี้ยวซ้ายตรงเนี้ยตรงเสาไฟอ่ะ
อ๋อนี่นี่ ครับ
เลี้ยวซ้ายไปทางลูกล่างไปชนคลอง มันก็วนไปเนี่ย
อ๋อฝั่งนู้นก็ถนนอีก
ถนน ไอ้ท่าคนไปทางนี้เดี๋ยวหมอกลับมาหมอก็ตามคลองมันต้องกลับไปก็เห็นงอยตัก
ครับเดี๋ยวจะไปนู่นก่อนแล้วค่อยมานี่แล้วค่อยกลับนะครับพี่น้อง สามฝูงนะครับมื้อนี้ โอ้ดีนะพี่น้องอิสระเสรีดี
พี่ชอบมากชอบเวลาที่เอามาด้วยมาขับพังพรครับอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไอ้ตัวเก้าพี่นกกนกกวักมันขับถ้าตกเดี๋ยวมันก็ปบเลย นุกไปย่าง วิ่งขับไม่ไหวแล้วใช่มาตาม
ฝากนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวบ่าวม็อบสิไปเอารถก่อนนะพี่น้อง ที่ได้ไปลัดทั้งพุ่นนะครับ แล้วคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ